โรงพยาบาลพระราม 9 ฉลองครบรอบ 33 ปีภายใต้แนวคิด Good Health Grow with Care มุ่งเป็นพันธมิตรสุขภาพที่ทุกคนเข้าถึงได้ พร้อมเปิดตัว 9 SMART ระบบสุขภาพไร้รอยต่อผ่าน LINE แอป ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมแผนขยายศักยภาพรักษาโรคซับซ้อน และเป้าหมายสู่ AI Driven Hospital ควบคู่แนวทาง Carbon Neutrality ปี 2050 และ Net Zero ปี 2065 ตอกย้ำบทบาทโรงพยาบาลยุคใหม่ที่ทั้งล้ำหน้าใส่ใจและยั่งยืน
อ๋อค่ะก็จริงๆวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ 33 ปีของโรงพยาบาลนะคะก็ อย่างที่แจ้งนะคะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเน้นการเจริญเติบโตนะคะแบบยั่งยืนนะคะก็จะเห็นว่าจากคอนเซปต์ของตัวธีมงานวันนี้นะคะจะเป็นรูป 33 ปีแล้วมีต้นไม้แล้วก็มีแคปชั่นว่า Good Health Grow with Care นะคะก็เป็นการสะท้อนในจุดยืนของโรงพยาบาลนะคะในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่อง ESG เพื่อจะได้เติบโตแบบยั่งยืนจริงๆนะคะก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ ตัวโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะมี performance ในการ ในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยเป็นทิศทางที่ดีนะคะสาเหตุที่เป็นแบบนี้ได้ต้องบอกว่าเรามีการวางแผนกลยุทธ์ที่เป็นลำดับนะคะแล้วก็เราจะพิจารณาในเรื่องของ business risk อะไรต่างๆแล้วก็เราก็จะมานั่งทำทีละข้อทีละข้อว่าเราจะสามารถ limit ตัว risk ได้อย่างไงบ้างนะคะแล้วก็ทำให้โรงพยาบาลนี้เติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะก็อันนี้ก็น่าจะเป็น บทพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผลแล้วค่ะ
ครับก็ทาง ทีมบริหารนะครับแล้วก็ทีม Founder นะครับผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับในการที่อยากจะมีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพนะครับและก็ในราคาที่สมเหตุสมผลหรือที่เราเรียกใช้คำว่า value for money นะครับ33 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลเองก็ดำเนินรอยตามแบบฉบับนี้มาโดยตลอดนะครับในเรื่องของมาตรฐานการรักษานะครับเราก็จะได้รับการรับรองโดย JCI นะฮะปีนี้เป็นปีที่ 15 แล้วนะครับเราก็ได้รับการรับรองมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยก็จะให้การรักษาที่มีเน้นไปที่คุณภาพของการรักษาเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันก็ในเรื่องของราคานะฮะเราก็พยายามที่จะดูแลให้ราคาเนี่ยเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับบริการเนี่ยสามารถที่จะเข้าใช้บริการได้อย่าง สะดวกนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะมีความกำลังที่จะจ่ายได้พอเพียงพอนะครับรวมทั้งบริษัทประกันหรือว่าบริษัท contract ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่เราได้ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าใน สถานะทางการเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะครับก็สามารถมาใช้บริการที่เราได้อย่างสบายใจนะอ๋อตัว 9 Smart นะฮะเป็นสิ่งที่เราใส่ใจนะฮะลูกค้ามาโดยตลอดนะครับเราพบว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย มีประเด็นที่อยากจะบอกว่าเวลามาถึงแล้วอยากจะรู้ว่าคิวตรวจเมื่อไหร่นะฮะอยากจะนัดแพทย์นะฮะโทรเข้ามาบางทีก็อาจจะใช้เวลานะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้ในการเทคนะครับเราก็เลยพัฒนาตัว 9 Smart ขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอันนึงที่ใช้ Line Application นะฮะเป็นตัวนำนะครับซึ่งเราพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยใช้ Line Application อยู่แล้วนะฮะแม้เวลาที่เขาไม่สบายเขาก็จะสอบถามอาการเข้ามาทางบุคลากรทางพยาบาลบ้างหรือบางคนคุยกับแพทย์บ้างนะครับเขาก็จะส่งรูปถ่ายผื่นเข้ามาบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราพัฒนาตัวนี้ให้มันดีไปเลยดีกว่านะครับโดยที่ฟังก์ชันหลักๆนะฮะคนไข้ที่เป็นคนไข้ใหม่เลยสามารถที่จะทำประวัตินะครับก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในโรงพยาบาลนะครับทำประวัติเสร็จปุ๊บสามารถนัดหมายออนไลน์ได้นะฮะหรือว่าสามารถจะเลื่อนได้บอกว่าวันนี้ไม่สะดวกสามารถที่จะเลื่อนไปได้นะครับมาถึงปุ๊บก็สามารถที่จะเช็คอินได้นะครับแล้วก็รับทราบคิวว่าเขาตอนนี้เป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับบางคนบอกว่าถ้าสมมติรอนานเนี่ยเขาอยากจะไป ดื่มกาแฟไปร้านทานอาหารก่อนได้นะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลความการรักษาส่วนตัวนะครับเรื่องของ PHR หรือว่า Personal Health Record เนี่ยสามารถที่จะดูในตัว Line Application ได้เลยนะครับโดยเราเน้นที่ความปลอดภัยสูงสุดนะครับถ้าใครที่จะเป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยถึงจะเป็นคนที่จะเข้าไปถึงข้อมูลตรงนั้นได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการ เรื่องของคูปองนะฮะเวลาที่เราซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพเนี่ยเราสามารถจะเก็บคูปองใน Line Application ได้อันนี้คือฟังก์ชันหลักๆที่ตัว 9 Smart เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราในปัจจุบันได้
ค่ะก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าลองใช้หลายๆท่านถ้าลองใช้นะคะก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันมันตอบโจทย์มากๆต้องบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะ launch เป็นทางการเนี่ยนุ้ยมีการแนะนำกับพวกต้องบอกว่าณตอนนี้เราขยายไปยังกลุ่มคนไข้ที่เป็นประกันนะคะก็มีบริษัทประกันหลายๆเจ้าเนี่ยมาติดต่อเรานุ้ยก็มีการโชว์ไอ้ตัวฟังก์ชันไอ้ 9 Smart ให้เขาดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาโอเคมากเลยนะคะก็สะดวกแล้วก็คนไข้เนี่ยไม่ต้องมานั่งรอคิวสามารถระหว่างรอไปเดินซื้อกาแฟไปกินข้าวแล้วพอถึงคิวปุ๊บมันก็จะมีไลน์แจ้งมา ว่าโอเคเดี๋ยวคนไข้จะถึงคิวนัดนี่กี่โมงกี่โมงต้องทำอะไรนะคะซึ่งต้องบอกว่า ดีไซน์ที่ออกแบบมาต้องบอกว่าก็คือเน้นตามคอนเซปต์ของโรงพยาบาลคือดูความต้องการของคนไข้เป็นหลักนะคะซึ่งพอเราตอบโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยคนไข้ก็จะตามมาเพราะว่ามันเป็นบริการมี service ที่ดีขึ้นนะคะส่วนในแง่ของเรื่องของการรักษาพยาบาลต้องบอกว่าเราเป็นโรงพยาบาลชั้นนำในเรื่องของคุณภาพของการรักษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบโจทย์ได้2ข้อคือคุณภาพของการรักษาดีแล้วก็ตัว service ที่ดีนี่ก็คิดว่าตัวคนไข้เนี่ยก็น่าจะพึงพอใจในบริการแล้วก็จะนำมาเรื่องของตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับก็เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่เราก็ เห็นว่าทุกคนก็ยังใส่ใจในการดูแลสุขภาพอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งเทรนด์ของทั้งระดับประเทศระดับโลกเนี่ยในเรื่องของการดูแลสุขภาพก่อนป่วยเนี่ยกำลังมาแรงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากจะตรวจเช็คสุขภาพก่อนนะฮะบางคนอยากจะเสริมวิตามินนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยป้องกันก่อนที่จะป่วยนะครับหรือว่าเรื่องของการนอนเรื่องของการกินเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งตรงนี้โรงพยาบาลพระรามเก้าเองก็มีตึกอาคารบีนะฮะเป็นแหล่งรวมนะศูนย์ในการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพนะฮะการกายภาพบำบัดรวมทั้งเรื่องของการดูแลเรื่องของการนอนเรื่องของโภชนาการอันนี้โรงพยาบาลพระรามเก้าเองก็สามารถให้บริการได้เต็มที่เหมือนกันครับก็อย่างที่ทราบนะครับผมว่าหลายๆเศรษฐกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ว่ามีอยู่นะฮะไม่กี่ธุรกิจที่ยังมีการเติบโตอยู่นั้นหนึ่งในนั้นก็คือ healthcare นะครับถามว่ามีการเติบโตเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตแบบหวือหวานะฮะแต่ว่าแน่นอนทุกคนก็อยากที่จะรักษาอยากที่จะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆนะฮะ Gen Y Gen Z เนี่ยซึ่งเขาแบบค่อนข้าง health conscious มากๆนั้นกลุ่มนี้กำลังเติบโตขึ้นมานะกลุ่มนี้ก็จะเข้ามารับบริการในการรักษาเพิ่มขึ้นแล้วก็ดูแลสุขภาพป้องกันก่อนป่วยนะครับ ตอนนี้นะฮะจากเดิมเนี่ยเราก็อยู่ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้ขึ้นมาที่ 25% แล้วในกลุ่มที่เป็นลูกค้าต่างชาตินะครับกลุ่มต่างชาตินี่ก็จะเป็นกลุ่มใหม่ๆที่เริ่มมองหาโรงพยาบาลที่เขามีคุณภาพนะครับแต่ว่าอาจจะเรื่องของราคาอาจจะสมเหตุสมผลนะครับซึ่งหลายๆเคสก็อาจจะมาจบที่พระรามเก้านะครับ ครับกลุ่มปัจจุบันนี้ก็จะมีกลุ่มหลักๆของเราก็จะเป็น CLMV นะครับกลุ่มจีนนะครับแล้วก็กลุ่มใหม่ที่เป็นกลุ่มตะวันออกกลางนะที่เริ่มเข้ามารับการรักษาที่พระรามเก้าเพิ่มขึ้นนะครับ จีนอาจจะมีผลกระทบเล็กน้อยเพราะว่าเดิมเนี่ยจะมีสัดส่วนของกลุ่มที่เป็น expat ของที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่ประมาณสัก 80-90% นะฮะนักท่องเที่ยวเดิมเนี่ยเขาจะมาตรวจสุขภาพมาทำฟันมาเสริมความงามมาผ่าตัดที่เป็นเกี่ยวกับ plastic surgery นะฮะกลุ่มนี้อาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่ากลุ่มที่อาศัยอยู่ในประเทศแล้วก็กลุ่มที่เป็น community เนี่ยก็ยังมาอย่างต่อเนื่องอยู่ครับปีนี้ทีมก็เห็นว่า เดิมตั้งแต่ต้นปีแล้วเราคิดว่าเราจะไปที่ double digit นะครับตอนนี้เราก็ถือว่าเราทำได้ตามเป้าตั้งแต่ไตรมาสที่1นะครับแล้วก็ดูตัวเลขแล้วก็มีแนวโน้มที่ไตรมาสที่2ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ภาษีทรัมป์เนี่ยเราประเมินแล้วฮะอาจจะเป็นผลกระทบทางอ้อมมากกว่าผลกระทบทางอ้อมก็คือว่าลูกค้าของเรากลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ทำธุรกิจนะฮะอาจจะเจอปัญหาที่เขาอาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเงินของเขาอาจจะทำให้เขาอาจจะต้องพิจารณาในการรักษาเยอะขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ทางทีมก็มีการเตรียมนโยบายอยู่แล้วในการที่จะหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ขึ้นราคาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานโยบายของเราก็คือว่าเราจะดูตามสถานะตามสภาพเศรษฐกิจนะครับปีนี้ทางทีมก็ยังไม่ได้ขึ้นราคานะฮะอันที่สองก็คือว่าในบางเคสที่เราเห็นว่าเขารักษากับเรามานานหรือว่ารักษาในปริมาณที่เยอะเนี่ยเราก็จะมีส่วนลดบางส่วนให้ ครับ
ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าจากคำถามนะคะ ที่สมมุติว่าถ้าเรามีการทำโปรโมชั่นมากขึ้นนะคะต้องบอกว่าหลายคนก็จะมีความเป็นห่วงมีความแบบเอ๊ะแล้วตัวงบการเงินเราจะเป็นยังไงต้องบอกว่า เรามีการทำโปรโมชั่นมากขึ้นนะคะเพื่อ เป็นการรักษาฐานคนไข้เราไว้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องเน้นเรื่องของการบริหารต้นทุนเพื่อทำให้ bottom line หรือกำไรสุดบรรทัดสุดท้ายของเราเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบนะคะขณะเดียวกันลูกค้าเราก็ต้องไม่หายด้วยค่ะ
ครับก็มองว่าโรงพยาบาลพระรามเก้าเองจะเป็นโรงพยาบาลที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างยั่งยืนอย่างที่คุณนุ้ยได้เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบเป็นทีมนะครับเป็นการทำงานที่มีความใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างสูงนะฮะเราจะวิเคราะห์นะครับเราจะดูแลความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับทั้งผู้ป่วยเองญาติแล้วก็ Third Party ต่างๆเนี่ยเราพร้อมที่จะให้นะฮะความสำคัญกับทุกๆฝ่ายนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะให้การรักษาของเราตาม vision mission ที่ทางผู้บริหารได้ตั้งไว้ตั้งแต่ 30 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเรายังเป็นแบบนี้ไปตลอด